สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยอง เดี๋ยวป้าสุจะพามาดูพี่ๆเขาปล่อยอวนหาปลาทะเลกันนะ นี่ กำลังทำการปล่อยอวนกันแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้น้ำใส ลมไม่แรงนะ แดดกำลังดี โอ้ นี่นะทุกคน จะเกรงติดนะ โอ้ยสวย โอ้เด่นเด่น เห็นนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านการหาอยู่หากินนะ หาของทะเลหาปลาทะเลปล่อยอวนหาปลา
เก็บโอนนะเดี๋ยวเอา
เห็นไหมคะ เราก็จะอยู่กันแบบเรียบง่ายนะคะ อาชีพหลักคือทำสวนทุเรียน ว่างๆก็จะมาลงอวนหาปลา
ล้านกว่าบาทเอง
เท่าไหร่พี่
3 ล้านกว่า
ปีนี้ได้แค่3 ล้านกว่า ว้าว นี่นะทุกคน ดูหน่อยค่ะคุณอา โอ้ยสวย ไอ้บอกเข้าแล้วทุกคน
บอกเขาเขียวคนเดียว โอนที่นั่นหวังเลย
เอ้หลังเขียวก็มา นี่นะ
ไม่ใช่ นี่นั่น
เริ่มบันเทิงแล้วทุกคน โอ้ สุดยอดนี่
ดึงนะหาง
ไอ้บอกมา
มาทางหางดัง
นู่น
หางดึง
นะ
ไม่ได้
มาแล้ว ว้าว สวยงาม
เตา
โอ้ย ไอ้บอกมาอีกแล้วนะทุกคน นี่ เฮ้ย ไอ้บอกด้วยไอ้หลังเขียวด้วย โอ้
อยู่ตรงไหนเนี่ยจะไปทำอะไร
นี่นะคะ แตะกันเพลินเลย โอ้ ว้าว วงในวงใน อยู่ในวงอะ ไปไหนอะ ยอด โอ้ วิถีชีวิตของพวกเราจะประมาณนี้เลยนะทุกคน บันเทิง ต่อต่อ นี่ ไอ้บอก แหวมแหวม <laughs> สวย ไม่หลุดนะพี่ เรามืออาชีพ นี่นะ
ขาปู
ว้าวโดดหนี
อะไรนี้อ่ะ
ไม่รู้ เอ๊ะคุณนายปากแดงเราก็มา
เตา
นี่นะ
เตาเนี่ย
เต่านะ
เตา
เห็นไหมปากแดง มีสองชื่อนะ โอ้ยสวยงาม แหมน้องปูว่ายเล่นเพลินเลยโอ้กระพุนก็มีนะทุกคน นี่บอกติดมาเป็นแถว
จับไปเฟียง
ว้าว สวยงาม เอ๊ บอกมาเรื่อยๆแล้ว เห็นไหมทุกคน โอ้ยประสูติฐานระยะเผาขนเลยนะเนี่ย โอ้เป็นแถว นี่จะเดินให้ดู สุดยอดมากว้าวพี่ตายแล้วโอ้ยไอเหว ขอดูหน่อยค่ะ นี่นะไอเหวนะ เดี๋ยวโยนลงน้ำ <laughs> โอ้ สนุกมาก เห็นไหมทุกคนช่วยกันปลดช่วยกันแกะใหญ่เลย มาเรื่อยๆเลยนะ ประสุเห็นติดเต็มเลยนะทุกคน ขาวเป็นระยะระยะ โอ้สุดยอด นี่เพิ่งจะลงรอบแรกนะทุกคน แหมปีนี้ได้ทุเรียน3 ล้าน <laughs> สะใจอ่ะ
ยังตัดไม่เสร็จยังตัดไม่หมดด้วย
3 ล้านนี่แค่เบาๆโอ้โหพี่ ไอเต่า ไอเต่าไอเต่า สวยสวย โอ้ย ตัวอ้วนมาก โอ้ เนี่ยความสนุกและความบันเทิงมันก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่มาอีกเป็นระยะระยะ โอ้ยไอ้บอก นี่อีก โอ้ อดไม่ทันเลยนะทุกคน นี่อีกโอ้ สุดยอด วู้เป็นในบอกหางฟ้านะทุกคน สวยงาม โอ้ แจ๋ว แจ๋วไปเลยพี่ โอ้ย แหลมเลย
แหลมเลย
<laughs> แหลมแหลมแหลม โอ้ มาแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวไปช่วยดึง นี่นะพอเราดึงมางี้อวนเขาจะเป็นเปนะทุกคน
เอาโยน
นี่
โยนกันเลยให้
ไหม
นี่นะทุกคน มาเรื่อยๆแล้วนะ โอ้ ยอดสุดยอด นะ ตามต่อกันเลยค่ะทุกคน โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ยสะใจมากเดี๋ยวไปดู มา โอ้ ตัวเท่าแขน นี่นะทุกคน โอ้สวยงาม เห็นไหม เนี่ยแล้วมีตรงนี้อีกนะ และที่ยังไม่ได้ติดอวนอีกนะทุกคน ยังอยู่ในวงนะ นี่ เห็นไหม มาไม่หยุดนะทุกคน ยังปลดกันเรื่อยๆนะ โหสุดยอด ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยสนุกมาก ประมาณนี้เลยนะทุกคน น้ำไม่ลึกนะน้ำลงไกลมากน้ำแค่ระดับหัวเข่าระดับตาตุ่มนะ กำลังลงอวนแบบล้านลา ทุกคน โอ้ยไอ้บอกงามๆนี่นี่อีกนี่อีกนี่อีก โหมาเป็นแถว บอกทั้งนั้น โหตัวนี้ยังแหลม สวย นี่เห็นไหมทุกคน โอ้เด่นเด่น นี่นะ
โอ้ยหมายก็
โอ้เห็ดโคนมาแล้วนะทุกคน นี่นะคะเป็นปลาเห็ดโคนหรือว่าปลาทรายนะ ใกล้จะจบวงล้อมแล้วนะคะ
เอ้ย
ว้าว ออกมาแล้ว
เฮ้ย
ว้าว
ไหนยกไว้ยกไว้โอ้ยโห
ออกมา3-4 ตัวพี่
อยู่ไหน
โอ้ยเสียดายอะ
ไหน
โดดไป3-4 ตัวเลยนะทุกคน
ยก ไหน
เรากำลังจะรวบตีนอวนนะ ไอ้บอกชุดนี้โดดเก่งอะ โอ้ยเสียดาย3 ตัว
ออกไปเหรอ
ใช่
โอ้ยวน ทุกไปได้เลยอ่ะ
เป็นธรรมชาติของปลากระบอกนะทุกคน
บอก ไม่ใช่
จบวงล้อมแล้วนะทุกคน สวยมาก นี่ลงรอบเดียวนะทุกคน เพิ่งจะลงรอบแรกนะ
ปลาแคว
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย